เป็นคุณแม่ลูกสองที่ยังสวยมากสำหรับนาเดียโสนกุลหรือนาเดียนิมิตวานิชภรรยาสุดที่รักของหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุลซึ่งตอนนี้ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคนคือน้องนพนพมงคลลูกชายคนโตอายุ 11 ปีและน้องโมนาลูกสาวคนเล็กอายุ 4 ขวบซึ่งหลังจากที่นาเดียมีครอบครัวก็ได้พักงานในวงการบันเทิงเพื่อไปดูแลครอบครัวและลูกๆ ล่าสุดนาเดียได้เผยภาพในวันเปิดเทอมวันแรกของลูกทั้งสองและเขียนข้อความว่าสักทีนะไปโรงเรียนให้สนุกทั้งคู่นะลูกแม่ขอไปทำผมทำเล็บนวดหน้านวดตัวของแม่บ้างแล้วที่นบกับโมนาไปโรงเรียนใหม่วันแรกคนละสาขากันไปเลยแม่แผนกเด็กเล็กพ่อแผนกเด็กโตเช้านี้น้องเก่งมากมั่นใจสุดๆขอให้ราบรื่นถึงบ่ายนะจ๊ะจุดนี้ใครจะดีใจกว่าแม่ไม่มีแล้วหลังจากที่นาเดียได้โพสต์ภาพดังกล่าวหลายคนที่ติดตามได้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของลูกๆกันจำนวนมากนอกจากนี้บางคนยังได้ชื่นชมในความหล่อของน้องนบลูกชายคนโตอีกด้วย